สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพบกันต่อ ตอนนี้มาถึงก็เตรียมขึ้นเวทีเลยนะครับ บ่ได้พักเลยนะครับพี่น้อง มื้อนี้งานโดดบักคักเลย บ่ได้ยินดอก จบเพลงนี้ก็น่าสิขึ้นนะครับ สิขึ้นแล้วครับ ไปนำกันประจำนะครับ ผมอยู่อำเภอเมือง อำเภอเมืองมาแต่เช้ามาดาว น้องสิขึ้นเวทีแล้วครับ พ่อ บ่ทันนะครับ ยังบ่ได้ถ่ายยามนี้นะครับ ท้าทายหน้าเวทีนะครับ
ขอบคุณ 1 2 3 ไปนะคะ เสียงปรบมือให้กับนักร้องสุดหล่อสุดสวยของเราด้วย
มาฮอดก็ยังบ่ได้พักครับพี่น้องครับ ต้องฟ้าวขึ้นเวทีครับ วันละเร่งครับ เครื่องดีเลย์ครับวันนี้ครับ
สนุกสนานกันมาเป็นระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็พร้อมแล้วที่จะได้เจอกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง วันนี้เราเจอใครคะ ขอเสียงดังๆให้ชื่นใจ เราเจอใครคะ ไม่ได้ยินเลย อีกทีหนึ่ง
เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
แล้วก็แลนดิ้งลงสู่อุบลราชธานี แล้วก็มาที่นี่ค่ะ ร่วมสนุกลงพื้นที่เรียบร้อยแล้ว ต้องบอกเลยว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงคนนี้ น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เสียงดีเสียงหวาน
ขอทางให้น้องด้วยนะครับ
ของพ่อแม่นะคะ ทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยเลยทีเดียวค่ะ ไปเจอกันมาหลากหลายจังหวัดนะคะ กับกิจกรรมเถ้าแก่น้อยชวนมาม่วนซิ่ง พอมาเวลานี้ก็ถึงแล้วค่ะ กับที่อุบลราชธานี ที่จะได้มามอบความสุขผ่านเสียงเพลงให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลราชธานีนั่นเองนะคะ แล้วก็อย่างที่ได้ย้ำกันไปค่ะ กิจกรรมสุดพิเศษของเรานะคะ ในงานเถ้าแก่น้อยชวนมาม่วนซิ่งกับคอนเสิร์ตน้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ อย่างที่หลายๆท่านนั้นได้ร่วมสนุกกันร่วมเทคนิคการเลือกซื้อสินค้าเถ้าแก่น้อยนะคะ กับผลิตภัณฑ์สาหร่ายทอด
ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆ อยู่ดีมีแฮงครับ
ขอบคุณครับ ตามกำหนดค่ะ 50 บาทเป็นต้นไปก็จะได้นำบิลใบเสร็จไปรับ
นี่กำลังสิขึ้น
บัตรลุ้นรางวัลด้วยกันนะคะ ซึ่งในวันนี้ทางด้านของเถ้าแก่น้อยของเราขนรางวัลมาแจกให้พ่อแม่พี่น้องชาวอุบลราชธานีนะคะ รวมมูลค่ากว่า 50,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เราได้รับการสนับสนุนนะคะ จากทางด้านของวงเสมียนกรุ๊ปนะคะ ซึ่งนำโดยคุณประกอบชัยสงครามนะคะรองกรรมการผู้จัดการวันนี้ท่านก็จะมาร่วมถ่ายภาพกับเราแล้วก็มอบความสุขไปพร้อมกันด้วยนะคะเชื่อว่า
แม่นครับ
รอแดนเซอร์แป๊บนึง
ชาวอุบลราชธานีเป็นแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งอยู่แล้วไหนใครเป็นแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งขอเสียงหน่อยเร็ว
ฮะ ฮะ อะไร
แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งชาวอุบลขอเสียงหน่อยเร็ว น่ารักมากร้องเพลงของน้องได้ไหม ได้เดี๋ยวร้องไปด้วยกันร้องความเป็นใจแล้วก็เตรียมกล้องถ่ายรูปโทรศัพท์มือถือนะคะ
อันเมื่อนั้นก็กินไม่ได้สนใจนะ ทำงานก่อนพี่ทำงานก่อนครับ
ทีมงานรีบดูจัดให้ดีใครจะไลฟ์สดใครจะบันทึกวิดีโอใครจะถ่ายภาพเตรียม
ทำงานก่อนครับพี่ ทำงานหน่อยนะครับ
เอาเพิ่นเอามาให้กินก็กินตัว
ไว้เลยนะคะ สำหรับคอนเสิร์ตสุดพิเศษของเรากับงานเถ้าแก่น้อยชวนมาม่วนซิ่งนะคะน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชร
ว่าเกมลองทาจะหนาเลยเนาะ
ไอ้ยังก่อน
บ้านแพง
ลองทาจะหนาเลย
ในใคร
มันบางจังเลยอ่ะ
อะไรมันบางยังไง
โซนวารินชำ
ทำไม
มันดูบางๆ
ราบขอเสียงหน่อยค่ะ
อ่ะ ไหม
บางๆยัง
ใครมาจาก
มันบางจังเลย
ฮะสิวมันขึ้น
ราชธานีเสียงมาหน่อยเร็ว
สิวขึ้น สิวมันขึ้น
ใครมาจากอำเภออื่นๆขอเสียงหน่อยค่ะ
ไม่ลารับแม่แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ แม่คะแนนจ้า
โอ้ มาหลายที่นะมากันจากพื้นที่ทั่วอุบลแล้วมีใครมาจากต่างจังหวัดบ้างไหมคะเสียงมาหน่อยเร็ว
ไปลูกแล้วจ้ะ
โอ้ย
พ่อเดี๋ยวไอลาเพิ่นเอาข้าวโพดขัวเดี๋ยวผมเอาข้าวตอกแตกมาให้พ่อ
เขาตกแตกวะนี่
เดี๋ยวผมเอามาให้พ่อ
เขาตกแตกเอ้าผู้เดียวเขาตกแตกมา
บอกของผมข้าวตอกแตกเดี๋ยวผมจะเอามาให้ทีหลังอันนี้ ของค่อย
นี่โอ้ยแม่เราได้เครื่องใจไฟฟ้าไป
พ่อเข็มต้องข้าวตอกแตกเด้
เดี๋ยวแม่ไปหาอันอุปกรณ์มาถอดเอาเลยเด้อพัดลมเด้อ
เดี๋ยว
แบบ
เดี๋ยว
แม่นแม่น
พ่อ นี่บ่อันนี้นี่บ่
แม่นอันนี้ใหญ่เลยแม่น รถพวกรีบเด้ รถพวกรีบรถพวกรีบนั่น
เอาไปเขาคนของ
เอาไว้เพิ่นยก
แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งโดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะ
อันเมื่อนั้นลาเห็นอยู่หน้าเวทีอยู่
โอ้โหฟัง ขอบคุณจาก
แม่นบ่อยู่ร้อยเอ็ด
โมแมน
ขอบคุณ
มาผู้เดียวนี่มื้อนั้นบ่ได้มา
ของเถ้าแก่น้อยนะคะ
บ่แม่นมื้อนั้นลาเห็นอยู่หน้าเวทีสาวน้อย
นอกจากวาริ
ไปเบื้องหลัง
โอ้แมนแมนแมน
เราเต้นถือ
ไอโอมือได้คันเราไปหนาเวทีนี่แล้วสิบ่จะเป็นจังซี่เด้
เต้นคือยัง
แล้วอยู่สิ
เต้นคือยังก่อน
เมื่อได้โอไปหนาเวทีแล้วสิบ่อยู่สิเด้แล้วอยู่สิ
27บ่ ร้อยเอ็ด ตาหวานตาหวาน
เอ้ยตาหวาน
ก็ไปยืนเบิกทางขาเด้อ
พ่ออย่าขึ้นผู้เดียวตี ให้พ่อขึ้นน้ำ
อิ่มไหมนี่ไม่อิ่มเลยแต่อิ่มงูแล้วนะพี่ไปว่าเจ้า
ขึ้นน้ำกัน กินผู้เดียวได้ดิ พ่อมันเบิดขึ้นน้ำกันเบิดนี่ละ
ไอ้พวกผู้เดียวสิ
จากหลากหลายภาคนะคะหลายพื้นที่
ข่อยซิมแค่ถุงนึงยังไงเอ้ย
ไปเต้นหน้าเวทีเด้อมันจะเหงา
ฮะไปเต้น
แมน
สภาพนี่นะไปเต้น
แมนเต้น
ความสุขกันอย่างต่อเนื่องกับทางด้านของ
บ่สั่นน้องร้องเพลงบ่ออกเด้บ่มีคนเต้น
ได้เมิด
พี่หาแดนเซอร์แป๊บนึงแดนเซอร์มามือนี่
นี่เด้แดนเซอร์
คุณมาเดียวมาลืมแดนเซอร์พี่มือนี่
เถ้าแก่น้อยของเรา
แดนเซอร์แรกอะเพิ่นลืม
<coughs> นี่เด้อันนี้แดนทีมเพชรนะนี่แดนทีมเพชร
แดนเซอร์
ชมพู
อ๋อแดนเซอร์ นี่ก็แดนเซอร์ด้วยค่ะ
นะคะ
หน้าเวทีโหลด
ใครที่ยังไม่ได้ลิ้มรสนะคะ
แดนทีมเพชร
อย่า กันหน้าเวทีตัว อย่าเต้นเลือนไล่แดนเซอร์เพิ่นเด้อ
ครับ โอเคครับ พี่หมอนนี่
จ้า
ไม่เค็มเลย ให้คุณได้ทานแบบเดียวจะทานเล่นทาน ฉีกซองทานเลยก็ได้ หรืออย่างที่แม่บอกทานกับข้าวก็อร่อย
ท่าสาลาย
แต่ใครไปเต้นอีหลีป่ะนี่
นะคะ
เถ้าแก่น้อยเต้นต้องไปเต้นน้องร้องบ่ออกเด้คันบ่มีคนเต้น
ห่อกับข้าวเหนียวนะ
แน่
น้องยิงกันบ่
แล้วทำไมต้องเป็นตั๋นอรรถพลด้วยไม่เข้าใจ
คนเต้นหน้าเวที เจ้าของเป็นแดนเซอร์เนาะ
โอ้
อาชีพ
ได้มากเหรอ
ขึ้นก่อนแดนเซอร์แล้วนะ เปลี่ยนชุดอยู่ ขึ้นเลยไหม
ต้องเถ้าแก่น้อย
ถ้าตาข่ายล่ะ ปลากระแยง
ขึ้นไปเลยวันนี้เราอยาก
ได้ยินจังเลย หูนี่หูนี่
นะคะ
เนี่ย บอกแล้วจะกินหมูหลาย
เจ้า
เราลดแล้วเด้ตอนแรกน่ะเราลดแล้วเด้ลงมาบอกหลายเลย อึ้งลืงคืนอีกแล้วจังอีหยังเนาะเจ้า
ฝากด้วย
เออ
สีฝากด้วย
อยากแบบว่าอยู่บ่ล่ะมาอยู่รถแห่มา
ต่อ
ย่าหรอก
ถอยรถไป7 โลแล้วนี่
ไปเบิ่งแล้วแม่ เขาเล่นะไปถึง
ว่ามันหมูพอพัน
พันหมูเด้งพันหมูเด้ง
โอ้ย บ่
พันดีพันดีพัน
แล้วไปแล้วอีกบ้าน
ยังก็พันยังก็
พันดี
พันดีเนาะจังบ่หลุดเนาะ เอ้า ยามข่อยก็มีเหรียญโทเค็นซักผ้าวะ เอามากเลยดิ เอาพี่น้องเหรียญโทเค็นบ่ได้ลักนะครับแต่ว่ามันหลุดมันจังได๋ดิ
น้องพร้อมแล้ว
จะขึ้นแล้วครับนี่ พูดอะ บ่ เดี๋ยวเอาไปเป่าเอาไปเป่าหน้าเวทีนี่ เอาเดี๋ยวเอาไปเป่าสร้างบรรยากาศให้ นี่ขึ้นเวทีแล้วครับไปแล้ว ฝากกันหน้าเวทีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ